สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ โอ้ยคิดฮอดเสียงหวานๆเด้
<laughs> จ้า คิดฮอดคือกันจ้า
จ้าห่างหายไปนานเนาะ
จ้าห่างหายอันติวสูตรเข้ม
โอ้ค่ะ อยู่ดีสำบายเนาะค่ะ
จ้าอยู่ดีสำบายจ้า
เป็นจังไดทางพุ่นฮ้อนบ่
ก็กำลังฝนกับลมเพิ่งจะมาเมื่อวานนี่จ้ะ
เอาคือวางสั่นเนาะ
มื้อวานนี่ลมมื้อวานลมแต่ว่ามื้อเช้านี่ก็เป็นฝนตก แต่ว่าตกบ่แห้งดอกจ้ะ
อ๋อค่ะ อันติวสูตรเข้มนี่สูตรอันเลขวิ่ง VIP นี่ เดินดีแม่นบ่จ้า
แม่นจ้ะเดินดีมาก5-6งวดแล้วจ้ะตั้งแต่ปีใหม่มายังบ่ทันนั่นหลุดอยู่แล้วก็ไอ้ก็ซื้อแม่ก็ซื้อก็ถูกมาเรื่อยๆแต่ว่าบ่ซื้อหลายนะเพราะว่าดวงอ่านตำราฝันว่าดวงบ่ค่อยดีก็เลยซื้อน้อยๆบัดทีนี้มันถืกก็เลยมีความคิดว่าอุ้ยเฮาสิมาถืกผู้เดียวอีหยัง FC เฮาก็มีแบ่งปันให้ถืกทั่วโลกไปเลยอีหยังประมาณนี้จ้ะ
แม่นจ้ะโอ้ยดีใจได้คิดฮอด มันเป็นตัวเลขตัวเดียวบ่จ้าเลขวิ่งนี่
จ้าจ้าเลขวิ่งนี่เป็นวิ่งตัวเดียวจ้ะแต่ว่ามันสิมาทั้งบนมาทั้งล่างมาได้ทั้งบนทั้งล่างจ้ะ
อ๋อค่ะบัดนี้จับคู่ให้บ่จ้า
จับคู่ก็คือเลขวิ่งก็มีเลขจับคู่ให้อยู่จ้ะ
อืมค่ะ เอากันงวดนี้จังใดก็ให้พี่น้องแฟนช่อง FC เพิ่นไปพิจารณาจอบซ้อมนำเนาะงวดเป็นงวดแรกที่คุณแม่ใบบุญได้มาแบ่งปันในงวดแรกเนาะจ้ะ
จ้า
ค่ะ
จ้าเลขอุ๊ยเลขวิ่ง VIP วิ่ง0บนล่างจ้ะ
วิ่งศูนย์บนล่างแม่ถึกใจแท้เนาะเนาะศูนย์จ้า
แล้วก็ไอ้สามหลักร้อยที่เป็นเก้ากับไอ้เลข9กับเลข2จ้ะ
หลักร้อยจะมี9กับ2จ้า
จ้ะก็สิเป็น940กับ240จ้ะ
940 240
จ้ะแต่ว่าสามตัวสิ <coughs> สามตัวสิบ่ไออันนี้ปานใดจ้ะแต่ว่าก็คือเลขวิ่ง VIP นี่ค่ะ คือมันเป็นตัวที่เข้ามาตลอด
อ๋อค่ะ
เป็นตัวเด่นจ้ะเข้ามาตลอด
จ้าคือว่าทั้งคุณแม่นี่ว่าให้อยากจับไปที่เลขวิ่งเนาะค่ะ เพราะว่า
จ้ะ
เลขจับคู่นี่
ให้มุ่งไปที่เด่นเลย
อ๋อค่ะ คือเลขวิ่งนี่บ่หลุดสายแลนนี่คือจังไดก็ได้เงินแท้ถ้าแลนเอา
แม่นจ้ะ
จ้าคือแลนบนวิ่งวิ่งบนวิ่งล่าง แต่ว่าทางคุณแม่จับคู่ให้นี่ ให้ไปจอบแนมเบิ่งขันมักก็ค่อยจัดแม่นบ่จ้า
แม่นจ้ะแบบมักแนวนี้อะจ้ะคือแบบคันให้คิดเบิดมื้อบ่กินข้าวก็เฮ็ดได้จ้ะ
โอ้มักอะคือกันกับสาวบ้านนาล่ะคันได้เว้าเรื่องตัวเลขนี่บ่กินข้าวก็อยู่ได้คันมีอั่น
<laughs> มัน แม่นแม่นจ้ะ
คอเดียวกันน่ะแม่นอีหลีเนาะจ้ะเนาะ
มันเป็นแนวมักจ้ะมันเป็นแนวมักแบบเฮ็ดได้หมดมื้อบ่กินข้าวก็อิ่มตลอด
อืมค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่เบิ่งสูตรไปเรื่อยๆจากจับสถิติตั้งแต่ปีใหม่มาก็ยังบ่หลุด
จ้าแม่นจ้ะแล้วก็โตประกบก็เข้าเรื่อยแม่ก็ถูกมาตั้งแต่52ลงมาเรื่อยๆนะจ้ะประกบแต่ว่าก็คือบ่ซื้อหลายเพราะว่าคืออยู่ในช่วงที่เฮาทำสถิติจังซี่อะค่ะเฮาก็ซื้อบัดทีนี้ก็พอมาเข้ามาเรื่อยๆจนฮอดตอนนี้ก็เลยมีความคิดว่าอุ๊ยไอ้เฮาสิมาถูกอันผู้เดียวเฮ็ดหยังเฮาก็แบ่งปันให้อันคนอื่นถูกนำจังซี่นะ
อื ม
FC เฮาก็เคยมีจังซี่นะ
โอ้
ก็มีความคิดฮอดแบบนั้น
แม่นค่ะคิดฮอดอยู่
ก็เลยอยากแบ่งปัน
<laughs> คิดฮอดอยู่ทุกมื้อล่ะจอบเบิ่งโอ้ยคุณแม่ใบบุญหายไปไสน้อน้อซั้นดอกก็ยังจอบตัวเลขคือเก่าจ้ะ
จ้ะ
ก็
จ้าจอบคือเก่าเพื่อสิมาเอาให้ ไอ้ชั่วก็เก่าจังซี่นะคะให้มันแม่นๆแบบ
FC
เป็นสูตรที่แบบแม่นๆลงทุนน้อยแบบ คนมีทุนแหน่ก็วิ่งไปเลยจังซี่นะจ้ะ
จ้ะคือแบบคัดน้อยตัวที่สุดเนาะค่ะเนาะ
จ้าแม่นแม่นจ้ะ
ค่ะ อัน
แต่ว่าก็แม่ก็มี ไอ้สูตรสองตัวล่างมาฝากนำเด้อจ้ะสองตัวล่าง
สองตัวล่างเนาะเอานี่สูตรสองตัวล่างจ้า
สองตัวล่างก็คือ แม่ประกบมาให้เรียบร้อยแล้วก็คือ6336จ้ะล่างอย่างเดียว
6336คือกลับไว้เนาะ คืออันนี้คือล่างอย่างเดียวแม่นบ่จ้า
จ้ะ จ้ะล่างอย่างเดียว6336
อืม
คันเป็นไอ้ตัวไอ้สูตรบนก็สิเป็น940กับไอ้240จ้ะ
อ๋อค่ะแต่ว่าเลขวิ่งนี่ศูนย์นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่จ้าวิ่งได้ทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะศูนย์นี่สิมาได้ทั้งบนทั้งล่างจ้ะสถิติมันมาตั้งแต่อัน417นี่สิเข้ามาตลอดเลยจ้ะ
อืมค่ะแต่ว่าถึงแม่จับให้นี่940กับ240นี่เลขสองตัวก็คือ4004นี่แม่นบ่จ้าให้ตัดเลนเอา
แม่นจ้ะเลขสองตัวคือ4004จ้ะ
หรือจะตัดแบบ9449 2442จังซี่ก็ได้แม่นบ่จ้า
แม่นจ้ะ
อืมค่ะให้เบิ่งจอบซ้อมเบิ่งเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดทุนน้อยก็สามารถเล่นได้ที่4004แค่นั้นเนาะจ้า
แม่นจ้ะเพราะว่าคือแบบตัววิ่งก็คือเป็นศูนย์อยู่แล้ว
แล้ว จ้าอ๋อ
เป็นศูนย์กะ ปัจจุบันกะ440คือมันออกวันอังคารออกวันอังคารมันก็สิแบบวันอังคารมันสิขึ้นแต้มลงแต้มประมาณนี้นะจ๊ะ
อ๋อค่ะโอ้ผู้เฮ็ดหวย
คือ
จ้า
เลขวันอังคารนี่มันกำลังวันอังคารมันเป็นเลข3อะจ้ะเลข3มาทีนี้เขาก็ขึ้นแต้มลงแต้มบางเสียค่ะตัวกัน
อืม จ้าให้ ค่ะให้ฟังเอาเนาะขึ้นแต้มลงแต้มก็พอสิเข้าใจผู้มักตัวเลขก็สิรู้อยู่เนาะค่ะว่าขึ้นแต้มลงแต้มหมายถึงหยัง
จ้ะเพราะว่าไอ้แม่ก็เชื่อว่าไอ้ทุกอาจารย์เพิ่นก็สิมีสูตรบ่ต่ำกว่า10สูตรคือแม่คือกันนะสิแม่มี30 40สูตร
โอ
<laughs> ก็จับผสมไปเสกันในนี่ล่ะจ้ะ
้ ค่ะ จ้ะจอบเบิ่งหลายๆสูตรอันใดชนกันหลายก็เอามาจับมาจอบเบิ่งสิแม่นบ่จ้ะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเลขล่างสูตรเลขล่างนี่คือล่างอย่างเดียว6336แค่นี้เนาะจ้ะ
แม่นจ้ะคือมันซ้อนกันหลายๆสูตรจังซี่ล่ะจ้ะก็มาจับเฮ็ดสถิติมามันก็มาลงตัวเป็นตัวเดียวนี่จ้ะก็คือเอาตัวเดียวนี่เลย
อืมค่ะค่ะค่ะเลขงามจ้ะเลขสำหรับผู้ทุนน้อยเลขเล่นง่ายเนาะจ้ะจากเบิ่งอยู่นี่
จ้ะ
อืมค่ะค่ะถือว่าเป็นงวดแรกเนาะที่แม่ใบบุญได้นำมาวางในปี66นี่ก็เป็นปีแรกจ้ะห่างหายไปประมาณปีหนึ่งเต็มๆละเนาะจ้ะ
จ้ะห่างหายมาโดนห่างหายก็บ่ได้ถิ่มสูตรเลขก็คือแบบติวเข้มมาตลอดเด้มาตลอดก็ถึงเวลาแล้วที่เฮาสิได้แบ่งปัน
อืม ให้ FC
ทุกคนให้
จ้ะ
มีโชคมีลาภกันไปแบบลงทุนน้อยๆแบบเนี้ยจ้ะ
โอ้ค่ะก็ขอบคุณเนาะค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะค่ะก็ยังย้ำเหมือนเดิมเนาะแนวทางเนาะค่ะคุณแม่เนาะ
จ้าก็เป็นแนวทางที่แบบเอาไปคิดมึงเอาไปวิเคราะห์มึงจังซี้จ้ะ
จ้ะเอาฝากหยังถึงพี่น้องแฟนช่อง FC แน่งวดแรกจากคุณแม่ใบบุญจ้า
จ้าก็คิดฮอดคิดถึงทุกคนทุกคนนะจ้าแต่ว่าที่พักมาก็คือบ่ได้ห่างหายไปไสก็คือแบบติวเข้มคือแบบ การคิดคำนวณมันเป็นอีหยังที่แบบมักเป็นมักซ้ำกินข้าวมักกว่ากินข้าวก็ว่าได้จังซี่ค่ะก็คือ
แม่นค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่แบบสิได้แบบของดีมาแบ่งปันกันให้มีโชค ได้มีเงินมีทองกันสุขคนจังซี่จ้ะ
ค่ะค่ะกะงวดนี้ก็ให้เฮงเด้อค่ะเด้อเป็น ตัวเลขแบ่งปันงวดแรกของทางคุณแม่ใบบุญเนาะจ้ะเนาะ
จ้างวดนี้เป็นงวดแรกจ้ะเลขวิ่ง VIP ค่ะบนล่างจ้ะ
ค่ะค่ะงั้นขอบคุณหลายๆบ่รบกวนเวลาเด้อจ้ะเด้อคุณแม่
จ้าขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ จ้า สวัสดีค่ะ